สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจัดให้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ รถปีสองพันสิบสาม มาดูกันเลยครับ คันนี้จัดทรงเป็นยังไง ของแต่งเป็นยังไงบ้างนะครับผม จัดทรงเป็นแนว Enduro นะ ไม่ได้เป็น touring ที่แบบปี๊บเยอะๆ อันดับแรกก็จะเป็นชิวสูง เป็นยางกึ่งนะครับ ทางดำห้าสิบ วิบากห้าสิบ ก็คือตะกุยดีเลย รถคันนี้นะครับ ออกแนวจะเดิมๆ แต่รถ service แล้วทั้งคันนะฮะ น้ำมันเครื่องใหม่ กรองใหม่ ไล่ระบบ เอ บี เอส ความร้อนปกติ ตั้งวาล์วเรียบร้อย ซีลเซอร์นี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับผม แล้วก็ยังมี rack หลังพร้อมกล่องหลังประมาณนี้ส่วนตัวรถอะสีเสือสวยเลย ดูสีถังดิ สวยปิ๊ง สวยสวย ดูเลขไมล์คันนี้กันเลยนะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสามพัน นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกตั้งวาล์วเรียบร้อย และคันนี้คลิปนี้อาจจะจบเร็วนิดนึง เพราะว่ารายละเอียดของแต่งมันน้อย แต่เราขายความเดิมและความจริงใจของตัวรถของเขาอุ้ย ดูใจถึงใจ ขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะครับผม ไงทีเดียวฟังเสียง อ๋อ แล้วรถหกหมื่นกว่าก็ผมบอกแล้วตั้งวาล์วแล้ว เสียงท่อครับ มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยนะครับผม สูงต่ำซ้ายขวา แต่ ปรับไฟอ่าใช้งานได้ครบ ถือว่าเนียนในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ซ้ายขวา เบรก ผมบอกแล้วว่าหน้านี้เหมาะกับการเดินทางที่สุดแล้ว นี่ขนาดไม่ touring นะ ขออนุญาตดับเครื่องสำหรับเจ้า Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ สองสูบ หกร้อยสี่สิบสี่ ปีสองพันสิบสาม คันนี้จัดไปเลยนะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผม สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นี่นะสาย หรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับ หรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอด แอด ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ และมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับ ว่าสวยของผมกับสวยลูกค้าไปในทางทิศเดียวกันหรือเปล่าเต็มสิบคะแนนให้กี่คะแนน ส่วนตัวผมคันนี้เอาไปเลยครับแปดคะแนนรถใช้งานจัดไปดิครับผมแล้วรถทรงสวีทเรียบร้อย ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวีทใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ